ร่างพรบคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ตอนที่ 5 นะครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึงการประกาศเขตคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ หรือ บางทีอาจจะเรียกว่าการประกาศเขตคุ้มครองพิเศษนะครับ ความหมายก็คือ จะเป็นการประกาศเขตพื้นที่เฉพาะขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับชุมชนหรือระดับหลายๆชุมชนนะครับ อาจจะเป็นระดับตำบลก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะบังคับใช้ กฎหรือระเบียบทั้งหลายนะครับ ที่มีการ จัดตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้คนในพื้นที่ตรงนั้นนะครับ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้นะครับ ซึ่งอาจจะรวมถึงการ ยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายบางอย่างเป็นการชั่วคราวนะครับ เพื่อที่จะทำให้ ลดอุปสรรคปัญหาของกฎหมายบางประการที่โดยตัวของมันเองไปจำกัดสิทธิ์ของกลุ่มชาติพันธุ์อยู่แล้วนะครับ เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ สามารถที่จะ มีสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในที่ดิน สิทธิในฐานทรัพยากร สิทธิในการ ได้รับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานนะครับ สิทธิที่จะรับการจัดสรรงบประมาณนะครับ โดยที่ไม่ไปติดขัดกับกฎหมายอื่นๆ ที่เป็นอุปสรรคปัญหาอยู่นะครับ โดยวิธีการก็คือ ชุมชนนะครับ จะต้องร่วมกับท้องถิ่นหรือร่วมกับ กลไก คณะกรรมการที่มีการจัดตั้งขึ้นมานะครับ จัดทำข้อมูลแล้วก็จัดทำแผนในการบริหารจัดการนะครับ เสนอตามลำดับขั้นขึ้นไปให้คณะกรรมการ ระดับชาตินะครับ เป็นผู้ออกประกาศนะครับ ถ้าหากประกาศออกมาเป็นเขตคุ้มครองพิเศษขึ้นมาแล้วนะครับ ผลก็คือจะเป็นการ ยกเว้นการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นอุปสรรคบางประการนะครับ โดยเฉพาะกฎหมายที่เกี่ยวกับป่าไม้นะครับ กฎระเบียบบางอย่างนะครับ ที่เป็นอุปสรรคทำให้ไม่สามารถไป จัดทำบริการหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ คนที่อยู่ในพื้นที่หรือหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ สามารถที่จะดำเนินการบริหารจัดการ ทั้งด้านนะครับ ที่ดินนะครับ ด้านฐานทรัพยากร เรื่องจารีตประเพณีวัฒนธรรม เรื่องการศึกษา เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยที่ไม่ไปติดขัดกับระเบียบเงื่อนไขที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ความสำคัญอีกประการหนึ่งที่ร่างพรบฉบับนี้นะครับพยายามที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นมานะครับ การประกาศเขตคุ้มครองพิเศษนะครับ เรื่องนี้ไม่ได้หมายความว่าประกาศมาแล้วจะทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นได้รับอภิสิทธิ์นะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ทำให้เขาได้รับอภิสิทธิ์นะครับ แต่เขาเหล่านั้นถูกจำกัดสิทธิ์เอาไว้อยู่แล้วนะครับ ในภาวะปกติคนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ไม่มีโอกาสที่จะใช้สิทธิ์ที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับ อย่างเช่นเรื่องของ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องไฟฟ้า เรื่องระบบชลประทานเหล่านี้นะครับ หน่วยงานรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ไม่สามารถจะเอาโครงการเข้าไปให้เขาได้นะครับ เพราะว่าติด อุปสรรคและเงื่อนไขเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นการประกาศเขตคุ้มครองพิเศษก็จะเป็นการ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้คนที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ สามารถเข้าถึงบริการเหล่านี้ได้เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ทำให้กลุ่มชาติพันธุ์มีอภิสิทธิ์นะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ การประกาศเขตคุ้มครองพิเศษ ก็ไม่ได้พยายามที่จะแยกให้กลุ่มชาติพันธุ์มีความแตกต่างออกไปจากพลเมืองไทยทั่วไปนะครับ คนที่อยู่ในเขตคุ้มครองพิเศษ ทุกคนก็ยังมีสิทธิเสรีภาพ มีสถานะเช่นเดียวกับพลเมืองไทยทั่วไปนะครับ เพียงแต่ กฎหมายเหล่านี้จะเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมสนับสนุนให้ กลุ่มชาติพันธุ์นะครับ มีสิทธิและก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงการพัฒนาเข้าถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ทัดเทียมกับคนทั่วๆไปเท่านั้นเองนะครับ